มาดูหน้างานกันบ้างพี่น้อง หน้างานใครหน้างานของเสียนภานะ นภาเจริญทรัพย์ อยู่กับ L 5018เหมือนกันเลย ดูท่อ เสียงท่อหวดแท้ลูกพี่ มานี่มานี่ลูกพี่มาฝั่งนี้ มาถมกินที เขาบอกว่าใครถมเยอะได้เยอะเด้อมันมีสองทีมแล้วโน่นอีกทีมหนึ่ง ทีมนนจอนเดียเดี๋ยวพาไปชม เดี๋ยวชมทีมนี้ก่อน เอาไหนลูกพี่เอานี่วะ ไปไหนเจ้าจะไปไหน เจ้าจะไปโน่นบ่ ดีนะตรงนี้เทไปด้วยแน่นไปด้วย พอลูกพี่พอ ลงให้หน้าเขาจะเด้อบ่ไปดึงน้ำเด้อ ไม่มีสลิงนะ ไม่มีตัวแทนไม่มีสลิงนะลูกพี่เด้อ แต่รู้สึกว่าเขาจะร้อนมากนะสงสัยเขาจะอยู่ได้ไม่นานเลยคือ มันไม่คือตอนเย็นนะมันตอนบ่ายสองบ่ายสามแดดกำลังร้อนเลยเด้อ เดินมาไหมลูกพี่ ขึ้นได้อยู่ อยู่กับเจ้า L 5018ไปก่อน ยังมีน้ำอยู่เด้ เนื้อที่ประมาณ3 ไร่ 3 ไร่ 3 ไร่ผมมีนี่3 ไร่ รวมตัวกัน2 ทีมนะ ผมเยอะอยู่ที่น้องหมดดินประมาณสัก ว่า ดินที่บาง2,000 เที่ยวจักที่พ่อพี่น้องเลย ก่อนมีสา มันมีบ่อลูกเบลออยู่ตรงนี้ลึกด้วยมีบ่อลึกๆ ไป ไป เอาลูกพี่เบา มัน ผมไล่ที่กันนะพี่น้องนะแต่ว่าใครถมไป ได้กินที่ไปเยอะกว่าก็ได้ที่ถมไปเยอะกว่า แต่ท่าทางจะ แย่งงานกันน่าดูเลยอันนี้เป็นดินเหนียวอันนู้นเป็นดินทราย อันนู้นเป็นดินทราย แต่ยังเดินข้ามไปไม่ได้ด้วย เอาไหนลูกพี่ มานี่มานี่ลูกพี่มานี่มานี่มาฝั่งนี้เอานี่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  มาไหม มาเรียกลูกพี่แกมาแล้ว แกไม่มาบอกแกย่องย่องมา ค่อยจะเสื้อจะดีอยู่บ่แกว่า มาอยู่ลูกพี่แก วิ่งวนไปเลย อ๋อ มาลูกพี่มา มาเลยมาเลย โอ้ พอลูกพี่พอให้เขาดันหน่อย เขาดันหน่อยลูกพี่เขาดันหน่อย โอ้หอนหอนเลย แก้ว คือว่าออกสองคอเนี่ย มันก็บอกออกสองคอเนี่ย ฮะ ไม่ได้กั้นเดียว ไปทำใหม่ไปทำใหม่ ไป พี่สมพรนะถึงที่ตลอดแกจัดให้20 JO7E โอ้ คันสีแดงรถสีแดงมาฝั่งนู้นเลย ยกเหมือนกันไม่ต้องบอก ที่ต้องกว้างเลือกเอาเลยอยากเทตรงไหนแกว่า คันนี้มีเทอร์โบว่ะเดี๋ยวดูก่อนนะมันเสียงปิ๊ดๆนี่ดังเพราะท่อหรือว่าดังเพราะเทอร์โบ ดูก่อน มังกรถอยยาวเลยบ่มังกร จะวุ่นวายหน่อยนะพี่น้องนะเพราะรถมันเยอะ ไม่รู้จะถ่ายคันไหนก่อนเดี๋ยวรถไถเดี๋ยวรถ ไปไหนลูกพี่ ไปไหนลูกพี่เจ้าไปไหน เลียงไปแล้วแกเลียงไปแล้วไอ้ จวด พอลูกพี่พอ โอ้ เดี๋ยวตะเลิดลูกพี่เอ้ย แกเลียงไปแล้ว นี่ต้องถึงที่แบบนี้ดินแน่นๆไม่กลัวไม่ต้องกลัวสุดเลย ไม่ต้องกลัวรอยยกจ้ะ ไอ้ปลอดภัยดี เป็นหลานของเสียนภานะ เดี๋ยวมาช่วยนาขับแกว่า ใบหน้าตาแตกหมดแล้วไม่รู้โดนอะไรมันทุกเม็ดแกว่า ทางนี้ไม่ต้องแต่งให้มันดีนะพี่น้องนะเพราะแต่งดีเดี๋ยวมันก็ยุบเหมือนเดิม แรงไม่แรงก็เสียงท่อขู่ไว้ก่อน นะ มันจะดูมันลดแรงเด้เพราะว่าเสียงท่อมันแรงนะ ถึงที่เลย แกเสิร์ฟถึงที่เลย แนวก็ต้องหลักนะพี่น้อง ความกว้าง ประมาณสักเส้นหนึ่งได้มั้ง กว้างเส้นหนึ่งยาว3 เส้นมั้งประมาณนี้แหละเพราะมัน3 ไร่ ที่มัน3 ไร่ ฝั่งโน้นดินสวยเลยฝั่งโน้น ไป รถไถถ้าคนมันขับจังหวะดีๆมันก็ดูเนียนตาดีนะพี่น้องนะถ้าจังหวะไม่ดีขับไม่เนียนตาก็ไม่น่าถ่ายให้ดูด้วยอันนี้พี่น้องมือน้องมันก็ถือว่าใช้ได้อยู่ด้วย ใช้ได้ไม่ได้ก็ต้องดูแหละว่าล้มกองเฉยๆ นะ ตอนปรับหน้างานค่อยดูกันอีกทีหนึ่ง ตอนนี้ล้มกอง กินแดนไว้ก่อน ไอ้คันฝั่งโน้นมันเทยาวไม่ได้ดิเทมาใกล้ไม่ได้ดินไม่แน่นมันเป็นดินทราย เอ๊ะรถทำไมทีมนี้มาช้าแท้ ไปติดอยู่ที่บ่อบ่ แถวนี้มันวิ่งในบ้านนะพี่น้องวิ่งค่ำไม่ได้นะประมาณสัก4 โมงก็จะเลิกแล้ว4 โมงกว่าเพราะ วิ่งในหมู่บ้าน ผมกลางทุ่งนานะแต่วิ่งในหมู่บ้าน เสียงท่อวีดดีแท้ เพราะว่าน่าจะวีดที่ท่อนะไม่น่าจะมีเทอร์โบนะ เดี๋ยว น้องดันเสร็จเดี๋ยวจะไปถามอยู่ มาแล้วจะล็อกกี้ ล็อกกี้เอาไหนลูกพี่ ถ้ารถเยอะขนาดนี้มันต้อง200นะแมคโครนะแต่นี่มัน130นะทีมนี้130ผมมาสู่รอพีซี130นภาเจริญทรัพย์ ทีมงาน ไปไหนลูกพี่ เอามุมไหนเจ้า สงสัยผู้พี่แกจะมานี่ นู่นตัวแรงสีชมพูนู่นตัวแรงเนี่ยตัวแรง เมื่อก่อนวิ่งอยู่ทีมเสียตะตอนนี้มาวิ่งอยู่นี่ไปยาวลูกพี่ ไปเราต้องไปไหนไปลูกพี่ ไม่ถึงหรอกเจ้าว่า รถค่อยแรงน้อย นะ พี่พร้อมกันสองทีมงานด้วย รถดำคู่แปลงเอาขอสักภาพหน่อย สำหรับคลิปนี้จะจบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่เลยแดดร้อน เดี๋ยวเย็นๆถ้ายังไม่กลับเดี๋ยวมาถ่ายให้ดูใหม่ตอนนี้ร้อนซะเหลือเกินให้ผมเข้าร่มหน่อย นะพี่น้องนะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ว่างๆก็คอมเมนต์มาคุยด้วยกันได้เด้อ เดี๋ยว เหงาอยากมีเพื่อนคุยนะพี่น้องนะในคลิปก็อยากมีเพื่อนคุยเลย ก็ขอบคุณที่รับชมนะพี่น้องนะ ดันกินที่ไปแล้ว ดันกินที่ไปแล้วน้องยังมีน้ำอยู่ด้วยนี่ แต่ไม่มีใครเอาควายมาเลี้ยงหญ้าเยอะแยะเลย ยังมีน้ำอยู่นะเดี๋ยวจะถ่ายดูว่ามีน้ำ เนี่ยน้ำเต็มเลย มันเป็นงานนาเก่าเลย ไม่รู้แกจะถมทำอะไร นี่หญ้าอย่างนี้ควายชอบเลยเนี่ย ต้นสโหนแดงเต็มที่เลยเต็มคาราเบลเลย มาลูกพี่มา เอามุมไหนไม่นี่ก็ได้ลูกพี่ รถไถด้วยพี่ระวังรถไถด้วย ระวังกันด้วยนะ เอาเลย เอาไปเลยพี่ยาวไปเลย เอาลูกพี่พอ ยกเลย ตีนหนักเลยนะเพราะว่าคนขับน้ำหนักเยอะต้องตีนหนักหน่อย ไปเลยลูกพี่ ไม่ต้องกลัวติดลมนะดินมันแน่น นี่ดิน แบบนี้ดินเหนียวเหนียว เหนียวเหนียวเลยไป ติดกระบะเยอะนะพี่เจ้าติดกระบะ เราต้องแซะหน่อยเด้อ จบแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะ คลิปหน้าเจอกันใหม่เด้อกับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ